สวัสดีครับ สวัสดีครับ Bike DIY ครับผม วันนี้ Bike DIY จะพาทุกคนมา ขัดตาไฟนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ยผมใช้ น้ำยาล้างคราบขี้ไคลนะครับ เป็นการขัดสี เอ้ย ขัดตาไฟ แต่วันนี้ เราจะใช้นี่ กันแทนแทนหลายคนรู้จักดีนะครับ ผมจะเอามาลองขัดตาไฟดูนะครับว่า มันจะขัดออกหรือเปล่าปกติเนี่ยเขาใช้สำหรับขัดพวกโครเมียม พวกทองเหลือง พวกเป็นดีบุกสแตนเลสอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกับ ตาไฟ คันนี้ดูนะครับว่า มันจะแจ่มแค่ไหน ตอนนี้มันเหลือง เริ่มเหลืองคล้ำมาอีกแล้วนะครับ โอเค อันเนี้ยซื้อผมซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะ ที่จริงเขาหนึ่งร้อยสี่สิบบาท เขาลดให้ผมสิบบาท เพราะว่าเอาตังไปไม่พอนะครับ ก็เลยลดให้ นี้ยังใหม่ๆอยู่เลย เขย่าก่อน เขย่าก่อนเปิดนะครับ พอขัดเสร็จแล้วเนี่ย ผมจะใช้น้ำยาที่เอาไว้เคลือบ เคลือบสีเคลือบอะไรเนี่ยนะครับ ที่ผมใช้ประจำเนี่ย ตัวนี้จะทำให้มันเกิดความชุ่มชื่นขึ้นมานะครับ อันนี้ใช้คู่กัน เดี๋ยวจะเอาเนี้ยขัดก่อน ก็ เขย่านะครับ เขย่าเสร็จแล้วก็เปิดเลยนะครับ มันจะเป็นเหลืองๆ ตัวน้ำยาจะเป็นเหลืองๆข้างในนะครับ ประมาณนี้ ถ้าใครเคยขัดทองเหลือง ขัดพระขัดอะไรแจกัน จะรู้จักดีนะครับ เราก็จะใช้ผ้าเนี่ย นะครับ ปุ๊บลงไปนิดนึง นี่เหลืองๆแล้วก็เริ่มขัดเลยนะครับ ขัดวนๆนะครับ จะเห็นว่ามันจะเริ่ม ใสๆออกมานะครับ เป็นลักษณะ สีใสๆออกมาแล้วนะครับ แต่ว่าโคมอันนี้มันก็หลายปีแล้วมันก็จอดตากแดดเป็นส่วนใหญ่นะครับ นี่แดดออกแล้ว มันก็เริ่มจะมีอะไรพวกลายงาพวกอะไรนะครับ อันนี้มันเหมาะสำหรับที่จะ เช็ดคราบนะครับ เช็ดคราบที่ ที่มันเป็นคราบเหลืองข้างนอกนะครับ ก็ เสร็จแล้วเราใช้ส่วนที่เป็นผ้าแห้งนะครับ ผ้าแห้งเนี่ยเช็ด ทำความสะอาดดูนะครับ เราเช็ดดูก่อนนะครับ นี่ ผมลืมลืมผมลืมเอาเทปใสมาปิดแล้วก็ ทำให้มันเป็นสองส่วนเพื่อที่จะเห็นรายละเอียดมากขึ้นนะครับยังไงก็ ถ้าอยากจะดูความแตกต่างจริงๆเดี๋ยวย้อนไปดูในในต้นคลิปนะครับ ส่วนอันเนี้ยคือผมใช้ผ้าสะอาดเช็ดออกแล้ว ถามว่าขัดลงแรงมากไหมก็ไม่ได้กดแรงมากนะครับธรรมดาขัดวนก้นหอยไปเรื่อยๆเดี๋ยวดู ดูความสดใสนะครับนี่เห็นไหมใสปิ๊งเลยนะครับใสมากถ้ามาดูฝั่งเนี้ยนะครับมาดูอีกฝั่งหนึ่ง นี่ฝั่งนี้ยังไม่ได้ขัดนะครับยังไม่ได้ขัด ไอ้ฝั่งเนี้ยขัดแล้ว นะครับ เนี่ยหรือเราอยากจะขัดซ้ำลงไปก็ได้นะครับ ขัดซ้ำลงไปก็ได้แต่มัน เดี๋ยวนะ ผมต้องเลื่อนผ้านิดนึงเอามุมใหม่เอามุมนี้เพราะว่ามุมนั้นไม่ใช่แล้ว นะครับก็แค่นี้นะครับจุ๊บเดียวนะครับจุ๊บเดียวครั้งเดียว แล้วก็ขัดเป็นก้นหอยปะปะก็ได้ ปะน้ำยานี้ไว้ก่อนก็ได้นะครับเนี่ย แล้วก็เริ่มขัด เริ่มขัดอีกรอบนะครับ ผมจะขัดเริ่มจากตรงเนี้ยเป็นต้นไป นะ โดยเฉพาะขอบขอบเนี่ยนะครับที่ที่เราไม่ค่อยได้ เราไม่ค่อยได้ขัดเท่าไหร่นะครับ วนเป็นก้นหอยนะครับ โชคดี แดด แดดแรงมากก็โชคดี หลังจากนั้นก็วนไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆ กินพื้นที่ไปเรื่อยๆนะครับจะวนซ้ายวนขวา หรือวนไปทางไหนก็ได้นะครับขอแค่ให้เราวนนะครับ อ่าวนขึ้นมาตรงนี้ วนขึ้นมาเรื่อยๆวน วนยังไงก็ได้นะครับถ้ามันรู้สึกแห้งแล้วหรือ ว่าเราขัดยังไม่สะอาดพอก็เราก็เพิ่มลงไปอีกนิดนึงนะครับ อ่ะ นะครับ วนไปนะครับ เพราะว่าน้ำยาตัวเนี้ย ตามที่ผมเข้าใจนะมันไปทำปฏิกิริยามันเป็นขัดอยู่แล้วนะครับมันเป็นน้ำยาขัดอยู่แล้ว แต่มันไปทำปฏิกิริยากับตัวชั้นผิวนะครับที่มันเป็นพวกขี้ไคลพวกอะไรก็แล้วแต่ที่เราจอดตากแดดนานๆแล้วเนี่ยนะครับ อ่าแล้วมันก็ทำให้พลาสติกนี่เกิดเหลืองนะครับ เหลืองมากๆนะครับ มีหลายสเต็ปบางคนก็ใช้อะไรที่เราเห็นบ่อยก็คือเป็นนั่นนะครับ ยาสีฟันใช่ไหมที่เราเห็นบ่อยๆครับ ยาสีฟันนะครับที่เราเห็นบ่อยๆแต่นี้ผมใช้น้ำยา บรัทโซนะครับผม สีรถก็ระวังครับไม่ต้องไป ให้โดนสีรถนะ ทีนี้เราก็เก็บไปเรื่อยๆครับ เริ่มเก็บความใสมันออกมาแล้ว ทีนี้พอเราขัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้ผ้าแห้งเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมรอบสอง ก็กวาดนะครับ เช็ดเขาออกนะครับ นี่ นี่มันจะขึ้นเงาด้วยนะครับ สังเกตดูดีๆมันจะขึ้นเงาด้วยนะครับ อืม จริงๆก็ ควรจะเตรียมผ้าสองผืนนะครับ ควร จะเตรียมผ้าสองผืนไว้นะครับ ผืนหนึ่งแห้ง ผืนหนึ่ง นี่นะครับ เงา เงามากครับ จะเงามาก เงาใสปิ๊งเลยแหละ นี่เช็ดออกดีๆ เช็ดออกดีๆ โอ้โห น่าทึ่งมากครับ แต่ก็ระวังนะครับในในพวกผ้าเนี่ยระวังมีเศษดินเศษทรายเศษอะไรที่มันจะทำให้ขูดพวกนี้ด้วยนะครับ ควรเป็นผ้าที่สะอาดมากๆนะครับ ก็แน่นอนเนี่ยตาไฟที่เราได้ เป็นยังไง ไม่จกตาไม่หลอกตานะครับ นี่คือขัดให้ดูจริงๆ ไม่มีการตัดต่อวิดีโอด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดู อ่า เอาข้างนี้ดีกว่า ข้างนี้เดี๋ยวผมจะลงน้ำยานี่เลย น้ำยาเคลือบนะครับ เคลือบเพื่อที่จะว่า ไม่ให้คราบเหลืองนี่มันกลับมาอีก ถึงกลับมาก็ให้มันน้อยที่สุดนะครับ คือ ไม่ให้มันเหลืองง่าย เหลืองเร็วพูดง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาผ้าก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาดูน้ำประสิทธิภาพน้ำยาตัวนี้ ขวดนี้สามสิบ สามสิบสามบาทไปซื้อหาซื้อที่ร้าน DIY นะครับ ที่จริงผมถามพนักงานขายเขาก็ ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน เพราะว่าเขาก็ตอบว่ามันเป็นน้ำยา น่าจะขัดแว็กทั่วไป แต่ผมอ่านตรงเนี้ย มันบอกว่าไวนิลพลาสติก rubber ก็คือยาง leather ก็น่าจะพวกคอนโซลอะไรหรือเปล่านะครับ แต่ผมลองมาขัดสีแล้วมันทำให้สีฉ่ำมากนะครับ วันนั้นเอามาขัดจักรยานเรื่องของเรื่องนะ ก็เลยโอ้โห ประสิทธิภาพมันเหลือหลายสามสิบ สามสิบสามบาทมั้งนะ พับผ้าเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมเปลี่ยนผ้าแล้ว แล้วก็ เทน้ำยาลงไป เอาสักแค่นี้นะครับ แล้วก็ เหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เนี่ย เอาตัวน้ำยาเนี่ย มันจะเป็นครีมนุ่มๆเหมือนยาสีฟันนั่นน่ะ เอาเคลือบลงไปก่อนนะครับ นี่ เคลือบลงไปให้ทั่วแบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วเราปล่อยให้มันแห้งนิดนึงนะครับ ปล่อยให้มันแห้งนิดนึงนะครับ ผมจะทำซ้ำอยู่สองรอบนะครับ ทำซ้ำอยู่สองรอบ เนี่ยยังไม่แห้งเท่าไหร่ อันนี้แดดมันแรงนะผมทำแบบว่า ท่ามกลางแดดเลยนะครับ แล้วก็ผมกลับด้านเอาเอาตรงผ้าที่ไม่มีน้ำยานะ นะครับ เนี่ยแห้งๆแล้วก็ขัดเลย ถูอีกรอบหนึ่งคราวนี้ มันจะเป็นเหมือนหยดน้ำมันจะเป็นเหมือนเรามองผ่านน้ำนะครับมันจะฉ่ำขึ้นมา ก็คือถ้ารถ ตาไฟรถใครยังใหม่ๆอยู่ก็อยากให้ทำนะครับเพราะว่ามันจะ อ่าที่มันเหลืองแล้วนะยังใหม่ๆอ่ะอย่าเพิ่งไปทำนะที่มันเหลืองแล้วแล้วก็แต่ว่า อ่าตัวเลนยังยังดีอยู่ก็อยากให้ทำนะครับ อืมแต่ ก็ถ้าดีก็อย่าอย่าลืมแชร์คลิปนี้กดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ อ่ะ นี่มันจะขึ้นเหมือน เหมือนเพชรขึ้นมานิดนึงเงาๆนะถ้าเราจับดูนี่มันจะลื่นมากนะครับน้ำยาตัวนี้ที่เคลือบไปลงไปล่าสุดมันมันจะทำให้ลื่นนะครับลื่นมากเห็นไหม ลื่นมากนะครับ ก็ลองดูเป็น เป็นเอ่ออาจจะไม่ได้ ทำให้มันเหมือนใหม่อะไรมากเกินไปแต่ว่าสำหรับผมคือมันมันก็ใหม่นะอืมเพราะว่ารถผมมันรถเก่าไง แล้วก็ ผมจะลงอีกชั้นหนึ่ง นะครับ จะลงอีกชั้นหนึ่งนะครับนี่ จะลงเพิ่มอีกชั้นหนึ่ง นะครับ ทาอันนี้ขั้นแรกคือทานะครับมองๆนี่ ทาเคลือบไว้เฉยๆ โอเคเราเคลือบไว้นะครับ นะครับ เราเคลือบไว้มันมองๆแล้วก็เราก็รอดู นะครับ เหมือนเดิมนะครับพอมันแห้งแล้วตะกี้ผมพักวิดีโอไว้ให้มันแห้งนะครับก็พอมันแห้งมันจะเป็นยังไม่ขึ้นเงาใช่ไหมครับเห็นไหม ไม่เต็มที่เราก็ขัดอีกนิดนึง ขัดเพื่อให้มันขึ้นเงานะครับ ก็คือตรงเนี้ยให้มันแห้งพอหมาดๆนะครับไม่ต้องให้มันแห้งมากนะครับ มันจะขึ้นเงาไม่ได้นะครับ อ่าตัวเนื้อครีมเนี่ยมันจะทำให้ มันเกิดรอยนะครับมันเป็นรอยสากๆเห็นไหม เห็นไหมมันเป็นชั้นฟิล์มเหมือนคล้ายๆชั้นฟิล์มนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ถ้าน้ำยาตัวนี้นะครับมันมันเกิดเป็นรอยแบบว่าแห้งเกินไปเป็นชั้นฟิล์มแห้งเกินไปนะครับแล้วว่า มันอ่าเป็นสากๆหรือว่าไม่ลื่นมือนะครับก็แนะนำให้เอา น้ำยาหรือว่าผ้าเดิมเนี่ย ลงนิดนึงสักเม็ดหนึ่งนะครับเท่ากับเม็ดยาสีฟันแล้วก็ขัดวนรอบเหมือนเดิมนะครับ ขัดวนรอบเหมือนเดิม ขัดวนๆรอบๆเหมือนเดิมหรือว่าจะถูเป็นทิศทางเดียวกันก็ได้นะครับถูกลับไปกลับมาก็ได้นะครับได้หมด นี่ แล้วก็ผ้าแห้งเอาผ้าแห้งมาถูด่วนๆนะครับ อันนี้เป็น รอบสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยฮะก็นี่แหละครับ เงาได้ ที่สุดของเงาแล้วนะครับ <laughs> สำหรับผมนะก็สองสิ่งนี้นะครับ น้ำยาบรัทโซกับ น้ำยาร้าน DIY อันนี้เอาไว้เคลือบ ผมไม่รู้ว่ามันจะอยู่ได้นานเท่าไหร่แล้วมันจะกลับมาเหลืองนะเดี๋ยวผมจะทำคลิป ให้ดูอีกทีนะครับว่ารถเราใช้ไปกี่เดือนกี่ปีมันจะกลับมาเหลืองอีกนะครับเดี๋ยวคิดว่า อย่างน้อยก็หนึ่งปีแหละนะครับหรือว่าอาจจะเร็วกว่านั้นเพราะว่าแดดมันแรงนะครับ รถมันได้จอดในร่มด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดู อีก ตาไฟอีกอันนึงผมจะขัดให้ดูว่า จากเหลืองๆโดยใช้บรัทโซอย่างเดียวเนี่ยมันจะสะอาดได้ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวมาดู เนี่ยครับมาดูฝั่งนี้บ้างเพื่อให้ประสิทธิภาพมันเต็มที่ทุกครั้งแล้วก็เขย่าทุกครั้งนะครับ แล้วก็ ตัวเนี้ยข้างนี้ผมรู้สึกว่ามันจะเหลืองเหลืองกว่าไอ้นั่นน่ะแต่ว่าผมเคยถอดโคมไฟออกมาล้างด้วยความที่ไม่เข้าใจ ในตอนแรกว่ามันจะ มีคราบข้างในแต่ที่จริงมันไม่ใช่นะครับมันเป็นคราบข้างนอกทีนี้มันก็เลยทำให้ไอ้ตัวที่เป็น ตัวสะท้อนแสงไฟด้านในนะครับเหลือบไฟด้านในเนี่ยมันหมองไปด้วย รู้สึกเสียดายอยู่นะครับแต่มารู้อีกทีก็ก็คือด้านนอกมันเหลืองนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับนี่ เหมือนเดิม จุ๊บเดียวครั้งเดียว วนนะครับ วนไปให้ทั่ว นะครับวนไปให้ทั่ววนเป็นชั้น เป็นขั้นบันไดลงมานะครับ วนมาอีกนะครับ เนี่ย วนนะครับวน วนไปให้ทั่วนะครับ แต่นี่เดี๋ยว ผมขัดไปแค่นี้นะครับวนไปประมาณ สองรอบไปหน่อยเดี๋ยวผมจะเอาผ้าสะอาดล้างอ่าเช็ดออกให้ดูนะครับ นี่เลย นี่ นี่นะครับ เป็นไง เป็นไงครับ ความใสมัน ความใสมาทันทีนะครับ อันนี้เราจะขัดอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้รอบแรกนะครับ เก็บไปแล้วรอบแรก รอบสองนะครับ รอบสอง เฮ้ย อุ้ย อันนี้ หกเกิน ไม่เป็นไร ก็นี้ครับ ปะปะปะ ปะให้ทั่ว พอปะให้ทั่วเสร็จแล้วก็วนเหมือนเดิม ตรงไหนที่มันเหลืองๆแล้วก็เต็มที่เลยฮะ วนขึ้นวนลงแล้วแต่เรานะครับ พอตรงนี้มันดำเริ่มดำแล้วนะครับ แล้วก็กลับด้านนะครับ เอาที่มันยังชุ่มๆอยู่เนี่ยขัดไปต่อไปอีกได้นะครับ ก็โอเค หลังจากนั้นก็นะครับ ใช้ผ้าสะอาดเช็ดนะครับ เช็ดออกเลยนะครับ เห็นไหมครับ ใสปิ้ง ใสกริ้ง แถมเงาด้วย แต่ว่า <laughs> กล้ามแขนนี่ขึ้นเลยนะครับ ได้กล้ามแขนดีมากเลยนะครับ ก็สิ่งที่ต้องระวังคืออย่าให้เข้าตา อย่าให้โดนผิวหนัง ถ้าใครแพ้ใครอะไรเนี่ย ก็ล้างน้ำออกให้ให้สะอาดนะครับ ให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นน้ำยาขัด เป็นเป็นสารเคมีนะครับ ก็สิ่งที่ต้องระวังก็มีแค่นี้นะครับ อย่าให้โดนผิวหนัง อย่าให้เข้าตา อ่า ดมได้แต่อย่าดมในปริมาณเยอะนะครับ ควรทำในพื้นที่โล่งๆนะครับ ลมถ่ายเทสะดวกนะครับ โอเคครับ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อไปของ Bike DIY นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าใครทำแล้วได้ผลยังไง อย่าลืมคอมเมนต์ในคลิปนี้ด้วยนะครับ ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ